ถ้ามึงไหลมาพี่จะยัดได้เลยเนี่ย
เอา
เอาเถอะ
โอ้ ขอพันให้พัน
อืม แกงน้องเงียบเลยว่ะ
นี่อุ้ยนี่
เออ เฮ้ย
ขนาดกระเป๋าเก็บได้เลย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 
เฮ้ยนี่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 
ปะตะไคร้ช้อนช้อนช้อน
ช้อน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 เอากระเป๋ามาช้อนด้วย
โอ้ย เฮ้ย
ไม่ไม่สดๆ
ใหม่ๆเลย
มีตัวนี่หว่า
มันต้องมีตัวดิ
เนี่ย
เจอสภาพอย่างนี้ตัวอุ้ยเจ็บจับโอยนี่
เออ มันก็ต้องมีโชว์มันก็ต้องมีตัวสิวะเนี่ย
เจอสภาพอย่างนี้มันต้องมีตัวสิครับ
เนี่ย เออ เนี่ย เนี่ยชะโดเนี่ยรอยฟันชะโดเนี่ย
ใช่
มันต้องมีตัวสิวะ
แสดงว่ามันติด
ภาพแบบนี้มันจะไปให้ปลาอะไรได้
อืม โอ้เกือบโลนะเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้เดชโด
ฮะ ปลานิลเกือบโลนะตัวเนี้ย ใหม่ๆเลยเนี่ยยัง
นี่เราต้องสนองมันต่อสงสารมันครับ
สงสารมันอย่าให้มันไปทรมาน ไปลงหม้อดีกว่า อย่าให้มันต้องทรมาน
กัดมาใหม่ๆ
ใหม่เลย
ไปข้างหน้าข้างหน้า ดันเก่ง เอายังเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสมอเสมอกัน
แหมทำยังไงสิ
โอ้โห
อ่า
ทำเหมือนกับนักซิ่งอ่ะ
อ่ะเอายังหนึ่ง สองสาม ไป
test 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 ไม่ได้ว่ะ
ของมันขึ้นดีนะ
โอ้แรงมาก มาแล้ว ออกหน่อยออก
มองมอง
ออกแล้ว เฮ้ยไฟมาแล้ว ตายแล้ว หนีแล้วไม่ออกแล้ว เฮ้ย มาหากูแล้วเว้ย ออกนี่หน่อย โอ้ยแล้วที่ตาย
อืม อุ้ยกวดตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ไซโล ไซโล
ขาดเหรอ
ไม่กัดว่ะกวดมาน้ำนูนๆเห็นตัวเลยไซโล
เห็นตัวเลยเหรอ
เออ ตัวไม่ใหญ่ไซโล
มีตัวนี่หว่า
อืม เหียไม่ยอมกัด
กัดเหรอ
อืม กวดไม่ยอมกัด
เรารอไปก่อน
อืมอืมเผื่อฟุก
สวยดิ
อืมเผื่อฟุก เผื่อเรารอดไวทำอะไรก็ก็สบายใจแล้วทีเนี้ย
รถเร็ว
<laughs> อืม
ฟิวครับไม่แน่
อืม
มาดู
รอดไวทำอะไรก็ดีไปหมดอ่ะ <laughs>
เย็นนะเนี่ย
อืมเย็น โอ้ย
อ้อนคือโด
ไอโดนี่แหละน่าจะไซส์พอๆเมื่อกี้อะไซส์โลเนี่ย
เอาเลย
โอ้โห ฝังคมเบ็ดไว้ลึกด้วย ไม่โดนคมเบ็ดเลย
โดไม่ใช่ช่อนเหรอ
เออไอโดไอโดฝังคมเบ็ดไว้ลึกมันคายไว
เนี่ยข้างนอกกัดดีว่าข้างนอก
เออเฮีย เสียเวลาอยู่ตั้งนาน อืม นี่ครับ
โอ้ย
<laughs>
ดังเลยอะ ก่อนนะเมื่อกี้
แบตออนแล้วเหรอ นี่เลยนะ
ไหน
เนี่ย บ้านหลังนี้เหมือนเพิ่งมาเปล่า
บัวไหม
อยู่แล้ว
ดูว่า
อืมปลาอะไรเอ่ย
เฮ้ยอยู่ได้
<laughs> เอาจนได้
อยู่ไว้น่ะ
นี่มันต้องวัดรอยอย่างนี้
อันนั้นมันไม่ลอยเลยอ่ะ
อืมนั่นวัดไม่ลอยเลยอ่ะไม่มีไซส์อ่ะ
โอ้ว่าจะรอดว่าจะรอด
เจอนั้นแม่งวัดไม่ลอย เจอตัวนี้เข้าไปวัดลอย เรียบร้อย อืม
ลองไหม
ใส่คู่กับขันก็ได้ไม่เป็นไร
อืม หายก็หาย
อืม อืมตัวมันเล็ก
หาคุ้มหน่อยมันจะมีตัว ตัวมันเล็ก
อืม
ให้มันใหญ่ๆหน่อยดิ
อืม เอาแล้ว
ปล่อยไปเลย
อืม
ไกลเลย
ครับ
ได้ไหมครับ
ได้ปลาช่อนต้น
เงียบเลยข้างใน
ฮะ
ข้างในเงียบ
เหรอ
เขาไปตีมาเหรอ
เงียบเลยเหรอ
นี่น้าลงไหนอ่ะ
ฮะ
น้าลงตรงไหนมา
อ่าเดี๋ยวเราลง
ตลาดตรง
ตลาดน้ำ
ตลาดเออ
อ๋อไปลงตลาดน้ำ
เออลงตลาดแล้วขับขึ้นมาเนี่ย พักพวกไว้ไหนหมดอ่ะ
วันนี้เขาไปไหนกันไม่รู้ช่วงนี้
เหรอ
ออกตัวคนเดียวเลย
<laughs> คนเดียวเลย
ครับเรื่อง
เงียบเลยเหรอ
เงียบแบบไม่มีโดเลย
เอาของใหญ่อ่ะ
เหรอ
ผมว่าคลองใหญ่เมื่อเช้าโดนคลองใหญ่พุ่มตรงคอสะพานนั่นนะที่ออกมาแล้วอยู่พุ่มโพฝั่งโน้นอะ
อืมอืม อ่า
หลุด
เหรอ
มันพันกิ่งไม้อะ
โอ้
ใหญ่ไหม
สองโลกว่าได้
น่าของใหญ่
มันพันแล้วมันก็ดิ้นอยู่อย่างนั้น
อ๋อ ไซส์เดียวกับที่พี่วัดหลุดอ่ะนี่ก็โดนตรงซุ้มไผ่อ่ะ
แสดงว่ามันมาเป็นฝูง
นี่ก็โดนตรงตรงซุ้มไผ่ไอ เหนือวัดปีดีมาหน่อยอ่ะ
อ๋อตีไอ้ตรงโค้งนั้นเลยนะครับ
เออ วัดน่าจะไซส์ประมาณสองโลเหมือนกัน
อืมไม่วัดติดกิ่งไม้แล้วลูก
เหรอ <laughs>
น้ำแรงเลยวันนี้
เออ เดินไปไงต่อ
น่าจะกลับบ้านแล้วครับ
พอเลย
ได้ปลาช่อนตัวให้ส่งตัว
เออพอละ
เดียวพอแล้ว ถ้าตัวเล็กๆให้ดู ไอ้ใหญ่น่าจะมีของตัวใหญ่นะ
เออ
หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า ทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน อยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้วเป็นเวลาเนิ่นนานจากวันนั้นที่เราต้องไกลอยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไร อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆเธอในทุกวันแล้วมีระยะทางที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะคนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยนอากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝันหากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดี